สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าว่า Bitcoin เนี่ยนะครับหลังจากมีข่าวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าถ้าเกิดข่าวนะครับคือตอนนี้ครับเงินเฟ้อเนี่ยถือว่าเยอะขึ้นมากนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ศูนย์จุดสาม ครั้งนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์เนี่ยคือ ศูนย์จุดเจ็ด ถูกไหมครับแปลว่าเยอะกว่าการคาดการณ์นะครับแปลว่าเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นมาสูงมากนะครับ หกจุดแปด เนี่ยนะครับก็ถือว่าเยอะกว่าคาดการณ์นะครับซึ่งเป็นข่าวร้ายนะครับถ้าตอนที่ตัวเลขออกเนี่ยนะครับอย่างของผมเนี่ยกว่าจะ refresh ได้เนี่ยนะครับมันก็ประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีอย่างนี้เนาะแต่ของคนอื่นเนี่ยครับบางทีเขาแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาเนี่ยนะครับเขาเทขายกันทันทีเลยนะครับมันเลยแท่งเดียวมันเลยร่วงมาที่ สองเก้าห้าศูนย์ศูนย์ เลยเนาะทีนี้นะครับผมก็เลยบอกในห้องซิกนะครับให้เขาไป S กันตรง สองเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับทีเนี้ยห้องซิกเนี่ย S กันไปตรงนี้แล้วนะครับตอนมันตกมาประมาณ สองเก้าสามศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นแนวรับนะครับ support line ผมก็ให้ขายครึ่งหนึ่งนะครับแต่ในใจนะครับที่ให้ขายครึ่งหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่าตรงเนี้ยครับมันเป็นแนวรับที่รับได้หลายครั้งนะครับแต่ครั้งเนี้ยผมคิดว่าน่าจะรับไม่อยู่นะครับน่าจะร่วงต่อไปนะ ทีเนี้ยเราแค่รออะไรครับเราแค่รอมันเด้งขึ้นมานะแล้วมันก็ลงต่อนะครับตอนนี้นะครับถ้าเรามาดู ดี เอ็กซ์ วาย นะครับคือ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยทะลุต้านทะลุต้านมาแล้วเนาะแล้วกำลังทำท่าทีจะขึ้นต่อไปนะครับถ้า ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับถ้า ดี เอ็กซ์ วาย นะครับพุ่งขึ้นต่อไปแล้วไปชน high เก่านะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ Bitcoin เนี่ยนะครับทะลุตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วเราก็ไปเจอกันข้างล่างเลยนะครับถ้าทะลุตรงนี้เนาะไปเจอกันแถวข้างล่างเลยนะครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกเลยนะครับตอนนี้ภาพรวมใหญ่เป็นขาลงนะครับแล้วยังมีข่าวแย่มาซ้ำเติมอีกนะครับซึ่งเราต้องรอดูอีกทีคือวันที่ สิบหก ถูกไหมครับว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี ในการประชุมเนี่ยเขาจะเอายังไงนะครับก็ถ้าเกิดมันลงมานะครับแล้วแล้วมันทำท่าทีจะเด้งนะครับผมก็จะบอกคนในห้องซิกนะครับที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่ถือไว้นะครับให้ปิดให้หมดนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าห้องซิกนะครับก็มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถ add ไลน์ตรงนี้มาคุยกันได้นะครับถ้าอยากเข้าห้องซิกเนาะ โอเคแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้าห้องฟรีนะครับก็จะคอยบอกแต่ไม้ใหญ่ๆ ไม้ในตำนานอย่างเงี้ยนะครับก็ add ไลน์นี้มานะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นรอบพิเศษนะครับก็คิดว่าการตกแค่นี้ยังถือว่าน้อยนะครับสำหรับข่าวนะครับอาจจะยังตกได้อีกนะครับโอเคครับและสุดท้ายนะครับไอ้สองเจ็ดเก้าหกเก้านะครับกับสองหกสองหกแปดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับถ้ามันทะลุนะครับวันนี้นะรับรองครับบิตคอยลงไปล่างๆแน่นอนครับภายในวันเดียวเลยมารอดูกันนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับ เพื่อนๆสามารถมาเล่นผ่านโบรกเกอร์ OKX โดยสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษนะครับโดยการลดค่าธรรมเนียมในการเทรดแต่ละไม้เนาะไม่ว่าจะซื้อ spot หรือว่า future นะครับไปตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งมาสมัครผ่านลิงก์นะครับอย่าลืมนะครับโบรกเกอร์ OKX สามารถเทรดได้มากสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องรอยืนยันสมัคร ไอ ดี มาแล้ว สอง เดือนนะครับ ใครสนใจจะมาเล่น OKX หรือว่าย้ายมาเล่น OKX ก็ได้นะครับสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีอะไรทำนะครับก็หาความรู้ใส่ตัวได้นะครับก็มาซื้อคลิปสอนได้เนาะ อย่าลืมนะครับว่าการศึกษาเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งเดียวนะครับ ที่ทำให้การเทรดของคุณเนี่ยมันไม่กลายเป็นการพนันเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่เคยสมัครเรียนคอร์ส basic แล้วก็ advance มาแล้วนะครับ ผมได้เพิ่มเนื้อหาเข้าไปให้เรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆเข้าไปอัปเดตลิงก์กันด้วยเนาะ ผมมีการเพิ่มคลิปวิดีโอนะครับ เวลาผมไปเจออะไรใหม่ๆ ความรู้อะไรใหม่ๆ ที่ผมคัดกรองมาแล้วว่าเฮ้ยมันดีนะสำหรับคอร์สนี้คอร์สนี้ผมก็ใส่เข้าไปให้เพิ่มเรื่อยๆนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.